สวัสดีค่ะ โอ้ยตื่นเต้นไม่ไหว YG ประกาศ Countdown Livestream รายละเอียดในคลิปจ้า หลังจากก่อนหน้านี้ทาง YG ได้ปล่อยทีเซอร์เรียกน้ำย่อยแฟนๆ ไปแล้วนั้น คืนนี้ 15 สิงหาคม 2565 เวลา 4 ทุ่มตรง ทาง YG ค่ะได้ประกาศ Livestream Countdown ทางช่อง YouTube BLACKPINK ของสาวๆ แล้วค่ะ โดยจะมี Livestream Countdown สำหรับพรีซิงเกิล Pink Venom ของสี่สาว BLACKPINK ในวันที่ 19 สิงหาคม 2022 เวลาไทย 10 นาฬิกา ก่อนปล่อยเพลงจริง 1 ชั่วโมง ในเวลา 11 โมงตรงของเวลาไทยค่ะ มาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมกันนะคะ บอกเลยว่าแอดตื่นเต้นไม่ไหวแล้วค่ะ อยากจะฟังสาวๆแล้วขนลุกรอเลยค่ะ นอกจากประกาศเขาดาวนับถอยหลังรอเวลาปล่อยเพลงของ YG แล้ว ที่โอโหอีกอย่างค่ะ คือสี่สาวมากับโปสเตอร์นี่ค่ะ คือสุดเฟี้ยวแบบเห็นลุคเวอร์ชัน black ของสาวๆมาเต็มตัวนี้แล้ว คือสวยมากเลิศไม่ไหว ชุดดีงามกว่าทุกครั้งนะคะที่ผ่านมา inner เลิศหุ่นเลิศคือหุ่นดี สูงส่งมากค่ะ กินกันไม่ลงสมศักดิ์ศรีนางแบบเลยค่ะ YG นะคะเก่งมากเลยค่ะ ที่หาทั้ง 4 สาวคนนี้เจอทั้ง 4 คนนะคะ คือดีงามของโลกใบนี้เลยค่ะ perfect ที่สุด และนี่ค่ะก็คือรายละเอียด livestream Countdown ซิงเกิล Pink Venom ที่แอดเอามาให้ได้ชมกัน เพื่อนๆ อย่าลืมกดแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ของ BLACKPINK กันนะคะ หากมีอะไรอัปเดตแอดจะเอามาฝากอีกทีนะคะ กด Subscribe รอเลยจ้า ส่วนเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไง หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แล้วในช่อง YouTube ของซีสาว Blackpink วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหว คือมีการอัปเดต playlist ในวันนี้ด้วยนะคะ เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม YG อยากให้มีอะไรผิดพลาดเหมือนอย่างทีเซอร์น้อง LISA อีกล่ะ